ใครบอกว่าพัทยามีแต่ของแพงมาค่ะ วันนี้พี่จะพาไปกินกะเพราเจ้าเด็ดเจ้าหนึ่งนะที่เพิ่งเปิดไม่นานอยู่หน้าปากซอยเนินพลับหวานตรงสุขุมวิทห้าสิบสามนี่เอง
ร้านนี้เลยค่ะกะเพราเอาเรื่อง
เห็นมีขายแต่กะเพราแบบนี้นะคะ แต่ว่าเขามีเมนูกะเพราให้เลือกทานเยอะมาก
มีทั้งกะเพราไก่กะเพราหมูสับเต้าหู้กะเพราหน่อไม้กะเพราตับกะเพราเนื้อสับเขาก็มีความสดสะอาดก็หายห่วงเขาทำสดถาดต่อถาดหมดเมื่อไหร่ก็ทำใหม่ทันที
ไอ้ เรื่อง แล้วขอเตือนก่อนนะจ๊ะว่าร้านนี้เนี่ยกะเพรารสชาติเขาจัดจ้านนะเขาใช้พริกแห้งอย่างดีอ่ะบอกเลยนะว่าเผ็ดเอาเรื่อง
แบบกับข้าวก็มีนะคะเริ่มต้นที่ สี่สิบ ห้าสิบ แล้วก็ หกสิบ แต่ถ้าใครอยากทานแบบราดข้าวนะคะเขาก็จะเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า บาทตรงนี้เขาก็จะมีท็อปปิ้งหรือว่าจะใส่ไข่ดาวด้วยก็ได้นะห่อใส่กระดาษกลับไปทานที่บ้านหรือว่าจะตักใส่ถ้วยโฟมแล้วทานทันทีก็ได้นะที่นี่เขามีบริการหรือถ้าใครไม่ชอบใช้ถ้วยโฟมนะคะสามารถนำกล่องข้าวของตัวเองเนี่ยมาให้พี่เขาใส่ให้ได้นะใครอยากทานของอร่อยในงบสบายกระเป๋านะคะก็มาได้เลยร้านเขาเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนและหยุดทุกวันพฤหัส
นะ อ๋อเราจะบอกว่าที่จริงเขามีสามสาขานะคะแต่สาขาที่บีไปจะเป็นซอยเนินพลับหวานนะคะจะอยู่หน้าปากทางสุขุมวิทห้าสิบสามนะทุกคน
เลี้ยวเข้าซอยมาประมาณร้อยเมตรร้านจะอยู่ขวามือ
สาขาที่สองเขาจะอยู่ตรงชัยพฤกษ์สองนะคะตรงข้ามกับเซเว่นตลาดเอ็มมาร์เก็ต
ส่วนสาขาที่สามจะอยู่ที่สัตหีบนะคะตรงซอยบ่อนไก่จะอยู่เยื้องๆกับโลตัสตลาดสหชัยนิดหน่อย
ใครอยู่ใกล้สาขาไหนก็ไปโดนสาขานั้นได้เลยค่ะ